ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงที่สุรินทร์เนี่ย
ครับ ก็สุรินทร์ก็ตอนนี้ก็ รู้สึกฝนจะแรงไปหน่อย
อ๋อฝนแรงเหรอ
อ้าวตกวันก่อนนี้ไม่ถึงสุรินทร์เหรอ
อ๋อนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ ครับ
เขาบอกสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยมันฝนไม่เคยตกเพราะว่ามันอยู่หลังภูเขาเหรอหรือยังไงคุณน้อยฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าพายุจะเข้าหรือเปล่าพัดมาไม่ถึงมั้งผมว่า
อ๋อ
ครับ
ครับ
เห็นเมื่อก่อนมีพี่น้องชาวนาผูกคอตายอยู่คนหนึ่งนะเพราะว่ากล้านี่แห้งเฉาตายหมดเลยที่สุรินทร์
อ๋อแน่นอนครับแถวบ้านผมก็ มันกำลังจะตายแหละไม่ตายแหละเหมือนกันนะ
เหรอฮะ
ชลประทานอะไรไม่มีพร้อมใช่ไหม
ชลประทานก็มีเป็นบางที่บางพื้นที่ครับ
ครับ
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 อ๋อ
อย่างอำเภอศรีขอรภูมิก็มีชลประทานแต่บางที่ก็สูงนะ
ครับ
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 และตอนนี้ลุ้นเป็นไงลุ้นคุณสุเทพให้โดนหรือไม่โดน
โอ้ คงจะลำบากครับผมว่า
ทำไมถึงคิดว่าลำบาก
ก็ เพื่อนฝูงแกเยอะครับ
อ๋อมันตัดสินกันด้วยเพื่อนฝูงเหรอไม่ได้ตัดสินที่ว่าเอ๊ะมัน
ผิดหรือถูก
เป็นไปตามที่ปปช.
ไม่หรอกครับบางทีความดีคนเราก็ยังมีอยู่ครับ
สรุปหรือเปล่า
ความจริงก็คือความจริงบางทีนะ
ครับครับ
ครับ
ชอบคุณสุเทพไหมโดยปกติชอบคุณสุเทพไหม
ตามหลัก 50-50 ครับ
50 50
50-50 มา
ครับแต่ผมว่าทุก
คุณสุเทพกับจ่าประสิทธิ์ชอบใครมากกว่า
นะฮะ
คุณสุเทพกับจ่าประสิทธิ์ชอบใครมากกว่า
โอ้ยจากประสิทธิ์ไม่ได้ครึ่งสุเทพแล้วครับ
อ๋อนี่แสดงว่าเป็นแฟนการเมืองพันธุ์แท้เพราะสมัยก่อนคุณสุเทพอภิปรายทีนะฮะต้องบอกว่าตรึงคนชมนะฮะตรึงทั้งในห้องประชุมสภาเพียงว่าช่วงหลังคุณสุเทพไม่ค่อยอภิปรายเท่านั้นเองนะสมัยก่อนต้องโอ้ยลีลาคุณสุเทพเนี่ยคือทั้งปากทั้งมือทั้งร่างกายนี่ไปหมดเลยนะคุณสุเทพเนี่ยถือว่าเป็นนักอภิปรายคนหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะฮะก็แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้มตลอดบอก
ผมยังชอบในการอธิบายของแกเลย
จ่าประสิทธิ์เนี่ยยังต้องฝึกปรือเยอะนะฮะ
โอ้ยอีกไกลครับ
นี่ขนาดคนสุรินทร์ด้วยกันนะกับจ่าประสิทธิ์นะ
ท่านประธานที่เคารพอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม
ครับครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็ไปแซวอย่าง
คงยังอยู่ครับคงยังอยู่ครับ
คงไม่โดนนะคงไม่โดนนะ
ครับครับ
ครับ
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 ครับเอาละฮะขอบคุณนะครับขอบคุณ
เอาละขอบคุณนะครับคุณทวีชาตินะ
สวัสดีครับ
นะครับ คุณแดงครับคุณแดงสงขลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงคุณแดง
ไม่หลุดนะคะ ไม่มีเหตุผลแต่ไม่หลุดหรอก
ไม่หลุดนะ
ถึงหลุดแกก็คงไม่ออกมากวนนะคะ
<laughs> เอาอยู่ใช่ไหมถึงหลุดก็เอาอยู่ไม่ออกมาปั่นป่วนวุ่นวาย
ไม่ต้องกลัวคุณสุเทพออกมาจากกรงแล้วกวนนะคะหลุดแกคงไม่กวนแกคงอยู่นิ่งๆอะค่ะเพราะว่าแกอายุเยอะแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
60 กว่าน่าจะเริ่มต้น
รับประกันได้ว่าไม่ควรค่ะ
โอ้โหนี่อายุเท่านี้เองขนาดเสนงเสนันคุณบรรหารก็ยังอยู่เลยบอกว่าผลตัดสิทธิทางการเมืองจะกลับมาอีกคุณบรรหารน่ะ คุณสุเทพในรุ่นน้องอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่เหมือนนะคะ
ไม่เหมือนนะ
นะคะ
ครับ
ครับ
ครับโดยส่วนตัวชอบคุณสุเทพไหม
โอเคขอบคุณนะคะแค่นี้นะวันนี้มาโทรมาสองรอบแล้ว เดี๋ยวฝากนิดนึงนะคะฝากกำลังใจให้ท่านญาติดวงใจด้วยนะคะ
ครับ
บอกว่ามีกำลังใจเยอะๆนะคะการเวลาจะทำให้ท่านดีขึ้นนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
โอเค ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เป็นมุสลิมแล้วสงสัยเป็นมุสลิมแล้วคุณแดง
อ๋อนี่เป็นเสียงของแฟนคลับนะฮะเข้าใจว่า
ครับฮัจยะดวงใจสะพดนะภรรยาของคุณสามารถ
ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับคุณโตเทพรักษ์ครับสวัสดีครับ
ก็
เป็นไงเสื้อแดงเสื้อแดงลุ้นคุณสุเทพยังไง
ท่าน พิธีกรทั้งสองก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
เชิญนะเชิญนะ
สุด
เชิญครับเชิญครับถึงเวลาของพี่แล้วพี่โตพี่จะเอายังไงเชิญนะ
ครับสุดอาลัยคนดีชื่อสามารถ มาด่วนจากเราไปแล้วใจหาย
ครับ
เมื่อวานยังฟังคารมอันคมคาย ใจสลายมาวันนี้ไม่มีคุณโตเทวรักษ์ครับ
คุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ
ประเด็นถอดถอนวันนี้นะครับสุเทพเนี่ย ท่านพิธีกรทั้งสอง
ครับ
เขาเล่นปาหี
อืม
ส่งจากปปช.มาส่งสวซึ่ง ถ้าตามฟอร์มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผิดขั้นตอน ถ้าไม่เล่นปาหี
ผิดขั้นตอนยังไงฮะ
ป ปช.ต้องส่งไปที่อัยการครับผม
อืม
เสร็จแล้วอัยการทำเรื่องไปถึงศาลคดีนักการเมืองครับแล้วให้ศาลคดีนักการเมืองตัดสินครับ
อืม
อย่างนี้เนื่องจากปปช.เห็นว่าถ้าส่งสวเนี่ย3 ใน 5เนี่ยมันค่อนข้างจะเข็นคกขึ้นภูเขาเพราะฉะนั้นสุเทพรอดขอรับ
มันกฎหมายคนละตัวกันนะป่ะนี่คนละมาตรากันนะป่ะ
ไม่ตัวเดียวกันนี่แหละครับ
มาตราเดียวกันนี่นะ
ครับผมต้องยื่นอัยการก่อนถ้า แต่นี่เขาต้องการเล่นปาหีให้เรา ให้ทั้งคุณสมพรและคุณประจักษ์ไปลุ้นกินข้าวสบายครับคืนนี้ก็นอนหลับสบายพรุ่งนี้ 11 โมงก็เดินแบบอกผายอะไรพึง
อืม
แขนก็คอกหน่อยเดินออกมา
อ่า
เสื้อแดงไม่ลุ้นเลยเหรอว่าจะโดน
ยิ้มครับ ไม่ลุ้นครับคดีนี้เราไม่สนใจเลยเพราะเรารู้แต่แรกว่ายังไงก็ไม่หลุด
อืม ครับ
ครับแต่
มีนักแสดงเยอะไหมปาหี่ที่คุณโตว่าเนี่ยมีนักแสดงกี่คนอ่ะ
อะไรนะฮะ
มีนักแสดงกี่คนอ่ะปาหี่ที่คุณโตว่า
เอาปาหีก็นี่ครับปปชมาแล้วก็มาสว
อืม
แต่สังคมจะประนามนะครับคุณประจักษ์กับคุณสมพร
ครับ
แต่เราไม่รู้ไงเพราะว่าเขาลงรับแต่ถ้าแน่จริงเนี่ยให้ลง
ลงคะแนนลับอย่างเปิดเผย ลงคะแนนลับอย่างเปิดเผยก็คือว่าเข้าคูหาเลือกตั้งแต่ว่าลงแบบไหนใส่ซองไม่เคยรู้
ครับ ครับก็นั่นน่ะสิครับ
นี่คือวิธีการ
แล้วมันจะแตกต่างกรณีของคุณนพดลครับ
ถ้า เอาแบบขานชื่อแบบ ในสภาสสสิครับ
ครับ
ยกมือโหวตอ้าวกับผมสสสมพรหลงจิ
โอ้ยอย่างนั้นเขากินข้าวด้วยกันไม่อร่อย
โหวตเห็นด้วย
อย่างนั้นกินข้าวด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณโหวตเสียงถอดถอนผมแม่ก็จะมานั่งกินข้าวกันได้ไงเล่า
อย่างนั้นสิครับ ถ้าแน่จริงต้องอย่างนั้นสิครับ สวพวกนั้นน่ะ
อืมอืม
เขาก็จะจ้องที่ใครที่ลงให้สุเทพเนี่ยเขาก็จะต้องโดนสังคมประนาม
อ่า อ่าอ่า
แต่ทางเสื้อแดงนะผมเรียนท่านพิธีกรทั้งสองนะเราไม่ได้ใส่ใจประเด็นนี้เพราะเรารู้ว่าเขาเล่นปาหี
อ่า
แล้ว
อืม
เราใส่ใจประเด็นนี้นอกจากวันนี้สุเทพจะต้องเดิน
กรณีนี้มัน ครับ
มีเป้าหมายอย่างเดียวคือศาลศาลและศาล
เอาละขอบคุณครับพี่โตหมดเวลาพี่ละ
ครับผม ให้ท่านพิธีกรทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงครับ
พอละ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ยิงคุณ
ก็แกก็น่ารักคือบอกว่าพอเปิดช่วงเวลาให้แกพูดเต็มที่เลยพอเราบอกจบปั๊บแกจบเลยนะฮะอันนี้ถือ
เมื่อกี้มีครับ
ว่าเป็นผู้ร่วมรายการที่ดีมากนะฮะอ้าว
เมื่อกี้คุณแชร์นันโทรมาอีกครั้งนะก็เรียนรบกวนนะว่าวันหนึ่งให้โทรได้ครั้งเดียว
ครับ
นะครับเพื่อคุณอื่นจะได้โทรบ้าง
เอาไว้พรุ่งนี้หน่อยนะแหม
ครับ
คืออยากจะพูดเอาเก็บคารมคมคายความคิดเห็นไปพรุ่งนี้บ้างแบ่งคนอื่นบ้างนะคุณนพกรครับสวัสดีครับคุณนพกรครับ
ครับคุณนพกรนะกทม
คุณนพกรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับยังอยู่นะอ้าว
ครับ
เชิญฮะเป็นไงฮะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสมพรหลงจีและท่านอาจารย์ท่านหนึ่งครับ
ครับ
ครับประจักษ์
ผมนพกรครับจาก
ครับ
ครับ
กรุงเทพครับ ครับ
เป็นยังไงโดยส่วนตัวชอบคุณสุเทพไหม
ผมก็เฉยๆครับ แต่ไม่หลุดแล้วครับ
ไม่หลุด
ครับเพราะยังไม่มีมูลเลยคนคิดจะทำแต่ไม่ได้ทำอ่ะ
ครับ อืม
มันก็แค่ไปขัดกฎหมายและธรรมนูญนี่ไม่หลุดนะครับ
อืม
แต่ที่ บ้านเราจะว่ากฎหมายแค่นี้แล้วสั่งถอดถอน ไอ้ที่พวกอยู่บนเวทีสั่งเผามีทั้งภาพทั้งเสียงยังได้เป็นสสเลยท่าน
อืมอืม ครับ
แล้วทำแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรรุนแรงเลยมันก็แค่นักการเมืองอะครับอยากจะชนะกัน
อืมอืมอืมอ่ะ
มันไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ท่านคิดดูนะมาฉายกี่ครั้งก็ได้
ครับ อืม
ประกาศโคมโคมเผาเลยเผาเลย
อืมอืม
ยังไม่เห็นหลุดจากสสนี่เป็นสสเลยได้เป็นรัฐมนตรีต่างหาก
ครับครับแต่ว่าเขาก็มีกระบวนการพิจารณาของเขาอยู่นะในส่วนของคดีแต่ละคนนะ
ไม่อะฮะมันไม่มีบ้านเรามัน
ส่วนจะหลุดไม่หลุดอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการของเขาแล้วกัน
ครับ ครับแต่ผมไม่รู้แต่ผมกำลังใจให้ครับท่านสุเทพครับ
นะ ครับขอบคุณนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่แฟนพันธุ์แท้ของ
ครับครับ
คุณนะ
คุณสุเทพเข้าใจว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือสสประชาธิปัตย์หรือผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ชมรายการนี้อยู่คงจะยิ้มออกเป็นบางคนนะบางคนก็ให้กำลังใจเยอะนะคุณแดงสงขลาก็ให้กำลังใจนะครับ
ครับ ครับ
งั้นต้องไปบอกคุณสุเทพว่าให้ชมรายการนี้นะมีแฟนคลับเยอะมากนะฮะอ้าว
คุณไพฑูรย์ที่เชียงรายครับ
ครับสวัสดีครับ คุณไพฑูรย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เออ ครับผมแสดงความเห็นได้ยังนะ
เชิญนะเชิญครับ
ได้เลยได้เลยฮะได้เลยครับอ้าว
เวทีให้คุณแล้วครับคุณไพฑูรย์เชิญนะ
ผมว่า ถ้าถอดถอนได้ก็จะเป็นการดีมันเป็นการถอดถอนผู้มีอิทธิพลทางการเมืองออกไปบ้านเมืองจะได้สงบนะฮะ
อืม
นี่เป็นผู้มีอิทธิพลเลยนะคุณสุเทพไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะเป็นแค่สสธรรมดาคนหนึ่งเขาบอกเงี้ย
นี่ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
อืม
เทียบกับคุณยงยุทธติยไพรัตน์นี่ใครมันมีอิทธิพลมากกว่ากัน
เออ เออ เออไม่ธรรมดาเลย ประวัติก็รู้เออ
ครับ ครับ
เออ
เทียบกับคุณยงยุทธติยไพรัตน์นี่ใครมีอิทธิพลมากกว่ากันนะ คุณไพฑูรย์นะ
ที่ ยุทธเขาก็ไม่มีบทบาทแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าหมายถึงผู้มีประวัติอะไรนี้
ครับ
ครับ
อยากให้หลุดวันเถอะ
ครับ
ครับ
อยากให้หลุด
ครับครับอ้าวคือถ้าคุยกันนี้คุยกันคุณไม่จบหรอกเพราะว่าไม่ยอมหรี่เสียงทีวีฮะอย่าง
ฟังไม่ค่อยรู้
ที่พยายามที่จะเรียนกับท่านผู้ชมนะครับว่าโทรศัพท์เข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่รับสายแล้วต้องหรี่เสียงจากทีวีนะฮะหรี่เสียงลงจนสุดเลยนะฮะหรือถ้าเกิดว่าในบ้านของท่านในห้องของท่านเนี่ยมีคนอื่นชมอยู่อยากจะฟังเสียงท่านซักถามกับเรา หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับท่านต้องเดินออกมานอกห้องฮะเดินออกมานอกห้องนั้นอย่าให้เสียงท่านเนี่ยดังไปถึงทีวีนะฮะเพราะว่าเราจะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ
เดินออกมา
เมื่อสักครู่นี้คือท่านคุยท่านก็มันเจอเสียงสะท้อนอ่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้การคุยเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างราบรื่นนะฮะก็ถามกันไปก็หยุดกันไปนะฮะ
คือเสียงจากทีวีจะช้ากว่าเสียงจากโทรศัพท์นะที่เราถามท่านเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยย้ำกับท่านผู้ชมนะว่าถ้าเจ้าที่รับสายปั๊บเนี่ยต้องหรี่เสียงนะครับต้องปิดเสียงทีวีนะไม่ต้องปิดจอนะฮะปิดเสียงแล้วก็หรือถ้าในห้องของท่านมีคนอื่นชมอยู่ด้วยเนี่ยท่านก็เดินออกมานอกห้องหรือเดินออกมาหน้าบ้านเลยนะฮะ
ไป
อ้าวคุณสุรศักดิ์นะฮะ
สุรศักดิ์พิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับพิธีกรทั้งสองครับ
เป็นไงพิจิตรนี่คุณสุเทพนี่เป็นคู่แข่งเสนัดเลยนะสมัยก่อนนี่เลขาประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้เป็นไงอยากให้หลุดหรือไม่หลุดนะ
อ๋อคิดว่าไม่หลุดหรอกครับ เพราะว่า ท่านสุเทพเพิ่งแค่คิดเองอะฮะยังไม่ได้ทำจริง ๆ เลยนะฮะ
เขาบอกว่าส่งหนังสือไปแล้วนะส่งจดหมายไปแล้วนะ
ส่งไปฮะแต่ว่าทางเจ้าที่เขารับเรื่องเขาไม่รับ ส่งไปแล้วเขาตีกลับมา
ครับ
ก็เลยยังคิดว่ามันไม่น่าจะความผิดมันยังไม่เกิดเมื่อกี้ผมก่อนหน้านี้ผม เห็นด้วยกับท่านที่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ก่อนอีกคนหนึ่งนะฮะ
ว่า
เหมือนกันเป๊ะเลย
ครับเห็นด้วยที่
หน่อยเราจะต้อง สั่งสอนลูกหลานเราแล้วว่าทำดีไม่ได้ดีหรอก
ครับ
ทางเผาบ้านเผาเมืองที่ได้ดีเป็นรัฐมนตรี นะครับ
ครับแต่บางคนก็ไม่ได้เป็นเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นเนี่ยรอจะเป็นนะไม่ได้เป็นสักทีบางคนก็เป็นนะบางคนก็อยู่ในสถานการณ์สถานะแบบนี้นะ
บางคนก็พ้นสสก็มีนะ
ที่เป็นก็มีอยู่ทุกวันนี้ลอยหน้าลอยตาผมว่าบ้านเมืองเรามัน จะไปกันใหญ่แล้วหาจุด
คือความผิดยังไม่ถึงเขาถ้าเกิดว่าต่อสู้กันในคดีที่เขาเกี่ยวข้องถ้าโดนเขาก็หลุด
โอ้แต่มันชัดเจนนะครับ กระสุนพระราชทานอย่างเงี้ยพูดออกมาอย่างเงี้ยก็ยังลอยอยู่
คือต้องรอกระบวนการยุติธรรมให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคือบ้านเราเราต้อง
ผมรับผิดชอบอย่าง
เคารพกติกานั้น ที่พิจิตรตอนนี้น้ำท่วมไหมฮะน้ำเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อก็ท่วมฮะท่วมสามงามครับสามงาม
ท่วมสามงามจังหวัดไอพื้นที่อื่นท่วมไหมฮะ
ยังไม่ถึงนะ
ก็มีบางอำเภอสามงามโพทะเลพวกบึงนารางอะไรพวกนี้ครับ
ครับครับยังไงก็เอาใจช่วยนะสำหรับเรื่องการรับมือน้ำท่วมนะ
ครับผม
ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุรศักดิ์จากพิจิตรนะฮะ
ไปที่เชียงรายอีกสายนะสวัสดีครับคุณเชียงรายครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับไม่มีชื่อเหรอฮะคุณคนเชียงราย
ขอไม่เอ่ยนามก็แล้วกันนะ
ไม่เอ่ยนาม
ไม่เอ่ยนามแล้วกันอ้าวบุรุษผู้ไม่เอ่ยนามก็แล้วกันกลัวเจ้าหนี้จะจำเสียงได้เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่120% ครับผม
เอาเชิญฮะเชิญฮะ
อยู่ดอยไหนของเชียงรายเนี่ย
ผมว่าคุณสุเทพเนี่ยไม่หลุดนะถ้าคุณสุเทพหลุดเนี่ย